ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีเดินทางมานะครับ มาตามตัวเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง FC เด้อแหล่งใหม่นะครับพี่น้อง FC ครับแหล่งใหม่นะครับ แต่ว่าเคยมีชื่อเสียงเรียงนามมาเคยถือกมาแล้ว เหยียบพ่อล้านเนาะครับเนาะ ภายในปีเดียวถือกหวยเกือบพ่อล้านนะครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยมองนี้นะครับเด้อเป็นภูมิ สันนิษฐานว่านะครับพี่น้อง FC เป็นภูมิป่าช้าเก่านะครับ เพราะว่าที่เพิ่น ไถหน้าออกนะครับ มีแตะไหกับกระดูกนะครับ พี่น้อง FC ครับมีแตะไหกับกระดูกบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เป็นไหนาเด้อพี่น้อง FC ใต้ดินอยู่ข้างใต้นี่มีแตะไหกับกระดูกนะครับ พี่น้อง FC ก็เลย เพิ่นเอารถแมคโครนะครับ มาลอกออกเป็นไหนา เลิกประมาณเมตรหนึ่งนะครับจังค่อยไปพ้อไหกับกระดูกนะครับ คาดว่าจะมา อายุนะครับหลายพันปีแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับมื้อนี้เซียนนาดีก็เดินทางมานะครับ หา คุณพ่อถวิลนะครับพ่อถวิลคนมีเส้นนะครับ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นที่ มีองค์ปู่องค์ย่านะครับ มาเข้าเพิ่นนะครับ เพิ่นก็สิสื่อได้บ่ว่าสิเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ พี่น้อง FC สื่อได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับทาง แต่งขันหาไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่เพื่อขออนุญาตนะครับ เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่นะครับเนาะ เพิ่นปู่นะเพิ่นซื้อกับปู่นะครับ ปู่ ศรีสุโธนะครับ พี่น้อง FC ซื้อกับปู่ศรีสุโธแล้วก็ฮู้จักเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เป็นเซี่ยวกันพร้อมนะครับเพิ่นว่าขอเป็นเซี่ยวกันพร้อมนะครับ ครับ จังค่อยเข้าไปชมนำกันพี่น้อง FC ไปเบิ่งเพิ่นทำพิธีขอ ซื้อเอาเด้อครับเด้อพ่อถวิลเพิ่นซื้อนะครับช่วงนี้ก็ระยะนี้เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ5 โมงแลงนะครับพี่น้อง FC เอาเซียนนาดีก็มาพ้อนะครับแหล่งใหม่นะครับพี่น้อง FC ที่เคยถือกนำกันกับเซียนนาดีนะครับ มา เกือบพ่อล้านนะครับสองคนก็ล้านกว่านะครับถือกสองคน เขาหุ้นกันซื้อนะครับ เลขงวดที่ออก73นะครับ ได้คนละ600,000นะครับพี่น้อง FC ได้คนละ600,000ปีนั้นนะครับ ก็มาแบ่งกันนะครับ ก็ได้สองคนกับ เป็นเงิน1.2 ล้านเนาะครับเนาะมาแบ่งกันก็ได้คนละ600,000นะครับ เอาเฮาก็ไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้อง FC ครับเพิ่น ปู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากสร้างหอโฮงนะครับ แต่ว่า เราปิดกั้นอยู่ตลอดนะครับ เราบ่ให้ทางช่องมานำเสนอนะครับ เอารอบนี้เพิ่นอนุญาตนะครับ อนุญาตให้นำเสนอ ตัวเลขแนวทางนะครับเฮามาตั้งกล้อง มาชมพิธีของเพิ่นไปนำกันนะครับ พี่น้อง FC
โอ้ยล่มเลย
ครับกำลังทำพิธีพี่น้อง FC ครับรอ พ่อถวิลเพิ่นสิถามองค์ปู่ย่านะครับ ครับนี่ข้างด้านทางข้างนี่ครับเป็นห้วยนะครับ เป็นทางเป็นเที่ยวนะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ องค์ปู่ศรีสุโธเพิ่นสิเที่ยวอยู่ประจำนะครับ
ได้ดอกปูมันล่ม
ตั้งข้างใต้ก็ได้ตัวตาล่มนะก็ได้ หยังดอกกันเพิ่นมาแล้วเดี๋ยวนี้คือเก่าล่ะมันล่ม
เด้ออีปูเอ้ย มื้อนี้ ลูกหลาน
เอิ้นย่ามาพร้อม
เขามาขอลง YouTube ถ้าปู่อยากสร้างชื่อเสียงอยากสร้างที่พักที่เช่า ก็ให้เขาลง YouTube ขออนุญาตวัดค่ำ ขอโชคขอลาภน้ำปู่น่ะเว้าแจ้ง
ครับขอโศกขอลาภนำปู่หน่อยให้แม่นๆเด้อปู่
ปู่ยัดตัว
เอาให้โด่งให้ดังให้มีชื่อเสียงเรียงนามโลด
ได้ไปบอก <coughs> แล้ว ที่สิมีชื่อเสียงได้ก็ย้อน ปู่กับย่าน่ะคันบอกเลขถือ ก็จังสิมีคนมา สิมาซ่อม มาซอยสร้างซอยแปลง สมเอาซ้ำนี่เข้าใจเด้อสาธุสาธุสาธุ
ใต้ละ เด้อปู่ย่าเอ้ยให้ลูกหลานมีชื่อมีเสียงแล้วก็สิได้เฮ็ดได้สร้างแนวปู่ย่าต้องการ
ครับ ครับเนี่ย เขามาขอร้อง YouTube เอ้าผมก็อยากดัง อยากมีโชคมีลาภอยากมีเงินมีคำสร้างแปลงที่ปู่ย่าต้องการ ผมก็อยากยินความนี่ละสาธุ <coughs> ให้เขาลงรถว่าท่าน
โอ้สาธุปู่ ให้โด่งๆดังๆเด้อปู่
สิ่งที่ปู่ที่ย่าต้องการให้ลูกให้หลานเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ
ให้มันแม่นโลด ให้ลูกหลานให้มีชื่อเสียงโลด
มันบ่มีเงินเฮ็ดคันบ่
แตกฮอดสามตัวพุ่นเด้อปู่
ลูกหลานเขาว่า ขอสามตัวตรงๆบ่ขึ้นบ่ลงได้คือทุกงวด อันยาคือกันล่ะ
สับปะตามาอีปู่อีย่า
อย่าไปว่า โอ้มึงก็ซื้อเพียวในแม่ล่ะโอ้ยมันก็เบิดเงินหลายเนาะ เบิดปีมาชาติคือยังบ่ให้โชคให้ลาภในบ้าน
ม่นต์ปู่เขียนให้เด้อเด้อปู่ เอาลายมือปู่นั่นล่ะ
มันเป็นได้ค่าหยัง เอา ซื้อมาได้หรอเนี่ย ครับปู่ ซื้อมาแล้ว แต่ บ่มีผู้พาไป ลูกชายบ่มา แม่เขาก็เลยบ่ไปเลยบ่ทันเฮ็ดเนี่ย
อ๋อสิไปเฮ็ดมื้ออื่นนี่ล่ะปู่ย่าสิไปเฮ็ดมื้ออื่นนี่ล่ะ
ก็ตั้งใจว่าที่ไปเฮ็ดนั่นล่ะแต่บ่ทันได้ไปซื้อมาไว้แล้ว
ถ้าว่าถ้าหลาน อยากให้หลานชายไปเฮ็ดให้นำ เขาบัดค่ายากอยู่ปู่เอ้ย
เอาเข้าใจอยู่ บ่ก็บ่ได้มีโชคมีลาภแล้วผมก็ ขอเที่ยว เก็บถนอมรอมริบไปซื้อมาไว้แล้วล่ะ แห่งบ่ทันมีผู้พาไปก็เทิงว่า อยากให้หลานชาย
เขาว่าได้ว่าง
เขามา จังสิเขาพาไปนะ
หลานชายว่าได้ว่าง
เอาปู่ยังได้คือหูสั่น คือหูว่าผม โอ้เดี๋ยวนะเนาะ เอาผมก็ สิรู้ว่าไผเป็นไผเนาะ ก็เห็นแต่พ่อกับแม่มาก็ เว้ากันซ้ำนั่นผมก็ให้ลูกให้เมียไปซื้อเอาไว้ล่ะแต่บ่ได้ มื้อนั้นก็สิบ่ได้ไป ผมให้เมียผมลูกผมหลานชายปู่ ไปซื้อมาไว้แล้วบัดหลานเขยบัดเสียชีวิต บักโยมพี่บานมาเอามาแม่ไปไว้โพด มาประโทมกันพอดี ก็เลยค่า ยากงาน หลานเขยเด้ ปล่อยงานเขาก็เฝ้าเมีย
เขาไปจกยางเขาเปล่าน้ำงวดรถปู
เขาอยู่บนกันไหม ทางปูพานไปถูกไหม พอปูไปวัดนอดปูเนาะ ฟากบ้านดูไปถูกไหม จะฟากปูไปพุ่นนะ จะไปบอกเรื่องนั่นปู ย้ายกัน สาธุให้ผมถามสินะ บักสีกับอี ยังก่อน
กิน
อีปิ้นน่ะ เขาไปอยู่ไสคือบ่มาหาผมเถอะนะ โอ้เขายากคัก เขาสิยากอีหยังคักหนักหนาแท้ไป แค่อึดใจเดียวนึง คือบ่ปล่อยเขามาให้โชคให้ลาภ ลูกหลานแหน่ คันทาเขาบ่มาปูยามาแล้วบางที ปูกับยานี่ไปเมื่อไรจะเที่ยว กลับมาที่ตลอดบ่ โอ้บางมือก็บ่มา
คันหลานชายบ่มาซะแท้ก็สิไปมื้ออื่นนี่ล่ะปู่สิเอาไปมื้ออื่นนี่ล่ะ สังฆทานก็ได้ซื้อมาไว้แล้ว เขายากเขาเขียวหาเงินหาค้ำงวดรถงวดล่า
ปูก็ยากกับยายากคักยากแน่ปานนั้น โอ้ยลูกน้องก็ ผู้ที่ทั่วกัน จังใดดอกเนาะ ลูกน้องก็หลายเป็นหมื่นเป็นแสน ยากคู่คน บ่ได้ยากกับปู่กับย่า เอ้า มันคือที่ยากคักยากแน่ปานนั้นบ่ อันที่เว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ที่ผมเว้าไปนี่สาธุ ปู่คิด อยากให้ผมสร้างผมแปลงที่เว้ากันมาแตะก่อนน่ะ แต่ผมบ่มีเงินเด้หมดปีหมดชาติ บ่ได้ ถือหวยเลยเบอร์ แล้วงวดนี้ผมขอตรงๆลูกหลานเขาออกยูทูบ แล้วคนสิหูจักหลายเด้ หมดประเทศผู้นี้บ้าน
ทั่วโลกเนาะปู่ สิได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างไว้เด้อปู่
ถ้า
ถ้าแตกฮอดสองตัวสามตัวนี่ FC นี่โอนเงินมาให้สิมา มอบให้เฮ็ดสร้างหอโรงให้ปู่นี่ล่ะ
คือจุดประสงค์ ผมก็อยาก ให้คนหูจักหลายๆอยู่คือกันเพราะว่าผมบ่มีปัญญา สิเฮ็ดให้หรอก ถ้า พี่น้องบ่มาซอย
พี่น้องมาซอยพุ่นแล้วก็สิแล้ว
ปู่ก็ จำกัดให้เอาแต่ไม้เนาะ แต่ผู้นั้น
สิให้เรื่อง สามตัวสองตัววัน บ่เอาหอดหกตัวบ่เอาบ่เอา บ่มั่นใจ
หกก็เขียนเก่าๆไว้โลด หกก็เขียนเก่าๆ
หกเลยบ่ โอ้ เก่งแท้
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปู่
หกตัวเลยเนาะ
เอามือออก
บอกเลยผมเขียนนะ790 542 สองตัว เอาจังนี้คือว่าสามสองผมขอสองนะคือให้สาม
เลขท้ายของ
โอ้ มันจะปีนหน้าปีนหลังก็ได้ยังสิบอก มั่นใจว่านี่ ครับเขาออก YouTube นี่ปล่อยทั่วโลกนี่ เขาต้องออกมันต้องไปทั่วโลกอยู่แล้ว โอ้ ครับครับครับ จ่อมือจัง มาถามกูอีกไงเด้อ ฟังสิบอก หาเทียมันเปลี่ยนบอกกู ครับผมครับผมเข้าใจ ถามกูอีกครับผมจะถามอยู่ จ่อมือ ถ้าเกิดมันบ่เปลี่ยนก็ดีใจ เพราะมันหยังมันก็จะได้ลงทุนไปก่อนเลย ถ้าเกิดมันเปลี่ยนก็ ยังดี ถ้ามัน ยังสิได้ทุนกลับอยู่ ครับครับครับ ปาโทคือเก่งแต่กล้าให้ฮอด หกตัว
คือบ่เคยให้ลูกให้หลานฮอดหกตัวจักเที่ยน้อยปู่อยากออก
ปู
YouTube บ่เหรอ
โอ้ยคันแตกฮอดหกตัวอีหลี
อยากดังบ่ปู่
ดังอีหลีล่ะปู่เด้
สาธุ
เอาเบิ่งดูเอาให้
แนวใดบ่เคยพ่อเคยเห็นก็สิได้เห็นเบิดล่ะปู่
สาธุสาธุ
คน
ปู่ย่า
หลั่งไหลมาแท้ล่ะ
ผมขอเคารพ
มาสร้างซอยเด้อปู่บ่แม่นมาหลั่งไหล
ฐานว่าถือฮอดหกตัวก็ถือก็สามตัวไทย
มาอิหยัง
ก็ภูมิใจแล้วครับสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่กับย่า นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์ พักผ่อน สาธุสาธุสาธุ
ครับพี่น้อง FC เลขปู่ศรีสุโธนะครับแม่นปู่ศรีสุโธบ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นนี่
ลุงวิน ปู่หยัง
ปู่จี้กงย่าแสงจันทร์
ปูขาว
ปู่ขาว
ปู
ปู่จี้กง
ชื่อเพิ่น
ปู่จี้กงย่าแสงจันทร์
ปู ซี่กง
ป
ปู่จี้กง
ูจี้กง
จี้กงคนจีนูนี่
ป จี้กงเป็นคนจีนบ่
ย่าแสงจันทร์
ยาแสงจันทร์
โอ้ปู่จี้กงย่าแสงจันทร์เอาพี่น้อง
คนจีนนี่
FC เข้าใจเด้อพี่น้อง FC ครับปู่จี้กงย่าแสงจันทร์นะครับ
แต่เพิ่นก็เอามาแต่นำพู้นล่ะนำ
อันนี้พ่อถวิลเพิ่นซื้อได้เด้อครับเด้อเพิ่นซื้ออยู่นี่ตลอดประจำเป็นผู้รักษาเพิ่นอยู่นี่นะครับเพิ่นให้มา บ่เคยให้เลขเด้อพี่น้องเพราะว่า มานอนอยู่นำกันจนหมดมื้อหมดเว้นนะครับ
เอาทายมาเอากูดู
อืมเดี๋ยวบอก
นอนมาหา
อ่ะ
นำกันหมดมื้อหมดเว้น
หวัดดี FC ทุกคนเด้อ บ่เคย ออก YouTube จังซี่จักเที่ยสาธุปู่เอ้ย
ครับ เอาคำบอกคำจางเพิ่นเป็นคนมีอยากโบราณจักหน่อยนะครับพี่น้องซี่ ครับก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาเพิ่นเป็นซื่อนะครับปู่จี้กงกับย่าหยังก็
แสงจันทร์
ย่าแสงจันทร์นะครับย่าแสงจันทร์เพิ่นให้ฮอด6ตัวเด้อพี่น้องซี่790
แสงจันทร์
542เอาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งนะครับพี่น้องซี่ ส่วนเลขล่างนะครับ กับบ่แม่นเชิงว่าล่างแต่ว่าเพิ่นให้เวียนกันอยู่ในนี้นะครับเพิ่นว่า พอถวิลเพิ่นขอเลข2ตัวแต่ว่าเพิ่นให้มา3ตัวเด้อพี่น้อง FC เฮาก็เวียนกัน20 30 32เด้อพี่น้อง FC เด้อ กับส่วนบนนะครับ542นะครับ คู่นี้ก็บ่เป็นตะประมาททางหน้านะครับพี่น้อง FC 3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้านี่กันอันตรายกันนะครับ เอาขันเพิ่นให้มาเปียวเพิ่นอยากดังนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง FC ท่านใดนะครับ มีความเชื่อนะครับก็เอาไปจัดนะครับถามว่ามักกะพานนะครับพี่น้อง FC แต่เซียนนาดีนะครับยัง ยืนยันอยู่คือเก่านะครับเพราะว่าเซียนนาดีอยู่นี่มาแตะโดนแล้วนะครับกับ พ่อถวิลนะครับเคยถือเรียกมา เกือบล้านแล้วนะครับสองคนนะครับมาแบ่งกันเพิ่นเป็นอ้ายฮักนะครับที่เซียนนาดีเคารพที่สุดนะครับ เคยถือเรียกมาแล้วแบ่งกันผู้ละ จักแสนก่อเที่ยวนั้น
บ่อย
ผู้ละ300,000ถึง600,000
300,000กว่า
ถือเรียก600,000รอบหนึ่งเนาะรอบ ต่อๆไปก็แบ่งกันได้ผู้ละแสนประมาณเนาะ
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณแสนกว่านะครับก็ถือมาตลอดนะครับปีนั้นนะครับปี65นะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ